สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ หนึ่งราศีเท่านั้นเงินทองสะพัดส่งท้ายเดือนรายได้เข้าต้องรีบกอบโกย สมาคมโหรดูดวงวันนี้เผยเรื่องเด่นสิบสองราศีพบมีหนึ่งราศีสุดปังมีเกณฑ์เงินทองสะพัดรายได้เข้ามาง่ายๆต้องรีบกอบโกย ดูดวงวันนี้ล่าสุดทางด้านเพจ เฟซบุ๊ก สมาคมโหรประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้ดูดวงสิบสองราศีเผยเรื่องเด่นประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ถึง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบมีหนึ่งราศีเงินทองสะพัดรายได้เข้ามาง่ายๆต้องรีบกอบโกยซึ่งมีคำทำนายดังนี้ ราศีเมษ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม สิ่งที่คิดอาจไม่เป็นไปตามที่หวังอย่าประมาทดีที่สุด ราศีพฤษภ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสาม มิถุนายน มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีหรือชีวิตพบความสำเร็จ ราศีมิถุน สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ดวงชะตามีคนอุ้มชูคอยให้การช่วยเหลือแม้ตกยาก ราศีกรกฎ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ช้าๆได้พระเล่มงามแม้ จะใช้เวลาแต่ว่ามั่นคง ราศีสิงห์ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ทำมากแต่ได้น้อย จึงต้องใช้จ่ายอย่างประหยัด ราศีกัน สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม อย่าปากหนักควรรู้จักเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ ราศีตุล สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ทำสิ่งใดควรจริงจังอย่าทีเล่นทีจริงจะถูกตำหนิได้ ราศีพิจิก สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ชีวิตค่อนข้างวุ่นวาย มีแต่เรื่องกวนใจไม่เว้นวัน ราศีธนู สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม เงินทองสะพัดรายได้เข้ามาง่ายๆต้องรีบกอบโกย ราศีมังกร สิบสี่ มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ งานเข้ามาถาโถมแต่คุณก็สามารถจัดการได้ดี ราศีกุม สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม ควรเลือกความสบายใจมากกว่าเงินทองที่เสนอ ราศีมีน สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน เพราะความใจดีต้องทำใจหากต้องเหนื่อยกว่าคนอื่น ขอบคุณ เอฟ บี สมาคมนาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ